ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาเบิ่งผักปลูกเองเด้อค่ะ เป็นผักชีค่ะ ผักชีบ้านหรือผักชีลาวเนาะค่ะพี่น้อง มารดน้ำกันเลยค่ะ กำลังโตค่ะพี่น้อง กำลังโตเลยนะคะ จากที่คลิปช็อตแม่โจ้ได้ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็เล็กๆอยู่นะคะ นี่กำลังเป็นต้นให้รู้ว่าเป็นผักชีลาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนั้นที่พ่อบ้านเพิ่นหว่านไว้เนาะค่ะ แม่โจ้ก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ คิดว่าเขาจะบ่เกิดพี่น้องค่ะ ดู แม่โจ้เด็ดเบิ่ง หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นไหม หอมนะ หอมผักชีลาวค่ะ กินกับขนมจีนเนาะพี่น้องค่ะ เฮ็ดอันขนมจีนเนาะค่ะ น้ำยาป่านี่ก็แซ่บเด้ค่ะ หอมเนาะ ใส่แกงอ่อมก็แซ่บเนาะค่ะ ผักชีลาวเฮาเนาะ ปลูกใส่กระถางค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่โจ้ก็ให้เขาโตกว่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แม่โจ้ก็จะขอทำเป็นคลิปยาว ลงคลิปยาวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ผักชีลาวงามๆกันเลย ปลูกเองค่ะในกระถาง เพราะว่าแม่โจ้ได้เมล็ดมาจากคุณแม่ที่ขอนแก่นเนาะค่ะ ช่วงนั้นแม่โจ้กลับบ้านเนาะ ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งค่ะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าเมล็ดผักชีลาวนี่เกิดยากไหมค่ะ ที่นี่เราปลูกแล้ว บัดที่นี่ปลูกใส่แปลงหรือว่าเป็นหนานผักบ้านเฮาล่ะค่ะ พอปลูกใส่แปลงแล้วบัดนี้เขาตายไหมค่ะพี่น้อง ก็เลยให้พ่อบ้านเพิ่นหว่านใส่กระถางลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าถ้าหว่านใส่กระถางก็เพื่อเขาเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เกิดงามเลยเนาะค่ะ ทีนี้เฮาก็จะเอาไปทำเมนูใดก็แซ่บเด้พี่น้องค่ะ อาหารอีสานเฮา อาหารลาวๆเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ งามเลยเนาะค่ะ กินกับลาบแฮ่งแซ่บเด้เนาะค่ะเนาะ เมนูบ้านๆเฮานี่ โอ้ย แซ่บ เป็นผักสดกินกับลาบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ขนมจีน เป็นน้ำยาป่า หรือว่าเป็นแกงอ่อมบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักชีเด้อค่ะ อีกกระถางหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นปลูกใส่กะละมังเนาะค่ะเนาะ ที่กะละมังที่แตกนะคะนี่เนาะ รีไซเคิลได้เนาะจ้ะเนาะ จากวัสดุที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ที่วัสดุในบ้านในครัวเรือนเรานะคะ ที่ชำรุดแล้ว จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ สามารถปลูกได้จ้ะพี่น้อง ไปดูชะอมกันเลยนะคะ แล้วก็มีแมงลักด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง มีแมงลัก มีชะอมเนาะ แมงลักจะอยู่ในกล่องโฟมนะคะ มีทั้งหญ้าทั้งผักเลยจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็น เพิ่นเอิ้นอีหยัง อันเมลอนไหมจ๊ะ ซื้อเมลอนมาทาน ทีนี้มีเม็ดเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็เลยเพาะลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชะอมกำลังแตกยอดไปดูข้างในเยอะเลยค่ะต้นสูงสูงนะจ๊ะนี่ชะอมแม่โจ้ผักปลูกเองก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องดีต่อใจเนาะค่ะเนาะปีที่แล้วต้นหอมเยอะนะคะ อันนี้ก็กระถินเนาะจ้ะกินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องกับส้มตำกับหอยนางรมน้ำจิ้มซีฟู้ดจั่งซี้ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะยอดผักกระเฉดเนาะค่ะเนาะมีต้นผงชูรสหรือผักไชยานะคะ ยอดก็กำลังงามจ้ะงาม อันนี้ก็เดี๋ยวค่ะสะออนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะเอายอดชะอมอ่อนๆเนาะค่ะผักปลูกเองเอาไปทอดไข่เจียวชะอมพี่น้องจ๋าค่ะระวังหนามนะคะ <laughs> หนามเยอะนะคะนี่ค่ะอยู่สูงๆค่ะพี่น้องจ๋าต้นเขาจะสูงเด้อจ้าพี่น้องจ๋าชมผักปลูกเองผักปลอดสารพิษหน้าบ้านแม่โจ้เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องชมผักปลูกเองผักงามๆผักบ้านๆที่แม่โจ้ปลูกไว้ชมผักกับแม่โจ้ไปเพลินๆเด้อค่ะเด้อก็จะเป็นแมงลักเนาะค่ะเนาะเอาไว้ถ้าใส่แกงใส่โอ้ยใส่ได้หลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องมีหลายอย่างเลยเนาะค่ะโหระพาก็มีเนาะค่ะเนาะปลูกไว้พอได้กินจ้ะพี่น้องค่ะแล้วแม่โจ้ก็จะพาไปเบิ่งผักเรื่อยๆเนาะค่ะมีหลายอย่างล่ะจ้ะพี่น้องแมงลักก็แยกออกมาจากที่เป็นโฟมเนาะค่ะเนาะก็แยกออกมาปลูกโอ้เขาก็งามเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็จะพาไปดูมะกรูดด้วยนะคะมีหลายอย่างเลยตำลึงก็มีเนาะค่ะเนาะแล้วแม่โจ้ก็จะพาไปเบิ่งรดน้ำเนาะค่ะเนาะรดน้ำผักชีต่างๆเนาะค่ะเป็นการดูแลผักจ้ะพี่น้องดูแลผักซึ่งเราก็เฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่โจ้ก็ถ่ายอัดเป็นคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะการดูแลผักเบื้องต้นเนาะค่ะเนาะของแม่โจ้แล้วก็พ่อบ้านเนาะค่ะเนาะซึ่งปลูกไว้ค่ะพี่น้องค่ะพอได้กินผักบางอย่างเราก็จะซื้อมาจากมอเกษตรแหน่อิหยังแหน่เนาะค่ะบางอย่างเราก็มาเพาะเองปลูกเองเนาะค่ะเนาะก็พอได้กินค่ะพี่น้องจ้ะก็ชมไปเพลินๆนำแม่โจ้เด้อค่ะพี่น้องค่ะพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะพี่น้องต้นอันนี้ตำลึงเกิดเองจ้ะพี่น้องงามๆเบิ่งดอกเขาแต่ก่อนนี่เป็นต้นพริกเนาะค่ะที่นี่เขาสิ้นอายุขัยแล้ว <laughs> หน่วยตำลึงดูพี่น้องนี่ค่ะยอดกำลังงามค่ะถืกฝนเนาะถ้าลวกกินไว้ถ้าเฮ็ดอันนั้นก็แซ่บได้จ้ะพี่น้องแกงจืดตำลึงต้องเข้านะเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ผักหย่อมๆ น้อยๆ ของแม่โจ้หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ กำลังงามจ้ะพี่น้อง มีต้นเมลอนพี่น้อง จักสิใหญ่บ่ใหญ่เนาะ ผักกำลังงามเลย เบิ่งค่ะพี่น้อง ผักชี มาดูกันนะคะ สิโตส่ำใดพี่น้อง ใส่ฝุ่นแล้วพี่น้อง งามๆ เป็นปุ๋ยคอกบ้านเฮาเนาะจ้า บ้านแม่โจ้เอิ้นใส่ฝุ่นหรือว่าใส่ปุ๋ยขี้งัวแหมจ้าพี่น้อง รดน้ำผักค่ะ กำลังใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย ดูแลกันหน่อย จะได้โตเนาะค่ะ จะเอาไปกินกับป่นกับแจ่วพี่น้อง เฮ็ดแกงอ่อมก็แซ่บเด้จ้ะ กำลังงาม ใส่ขนมจีนก็แซ่บเด้จ้ะพี่น้อง พ่อบ้านใส่ปุ๋ยเรียบร้อย รอให้น้องโตก่อนนะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตามรับชมที่มาส่งกำลังใจให้แม่โจ้นะคะ มาเบิ่งผักงามๆ ผักปลูกเองเนาะค่ะ ไว้ถ้ากินพี่น้องจ้ะ กำลังพอกินดีๆ จ้ะ ผักชี ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ฝากคลิปต่อไปของแม่โจ้ Channel ไว้นำแน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย